ไม่ซีเรียสครับมาคู่นี้ดูเพลินๆครับ หมายเลข9ยิงโอ้เรียบร้อยครับ2คะแนน อร่อยครับ เอา เกือบครับเอาโดนบล็อกแล้วครับแน่เห็นไหม เขาจับทางได้แล้วครับตอนนี้ไม่ได้ยิงง่ายๆแล้วครับ โอ้โหเช็ดแป้นไม่ลง เปิดมาด้านหน้าครับหมายเลข5ขยโยกมาโอ้โหหล่อวันนี้อ้าว หมูหก มานหมูหกครับลูกนี้ โอเคถึงไหม เปิดสตาร์ไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแววดีๆก่อน อ้าวเอาเจ๊ไปนั่งพักแล้วครับดูเหมือนเกมจะดีขึ้นนะฮะทางวันออนวัน เกมเริ่มมาถูกทางแล้วครับเริ่มถูกทางแล้ว ทาง นี่ครับทางบอลดีครับเป้าโอ้โหเห็นไหม มาแล้วครับหมายเลข9 3คะแนน แต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้ ถ้าบ้าแบบ NBA ก็ The Three ไปแล้วหลุดมาอีกแล้วฟ้าเบรก2คะแนนโดยหมายเลข11ครับ อย่าเสียสมาธิครับทางผู้เล่นของ MY เอาโดนตัดบอลอีกแล้วครับแม่เหมือนจะหลุดครับโค้ชเสือยังนั่งเฉยอยู่ครับโดนลันไปแล้วตอนนี้ แต้มที่7ครับลันไป7แต้มแล้ว โค้ชเสือยังนั่งเฉยอยู่ครับยังไม่กระดิกครับ โดนโอ้ฟาวก่อนครับ หมายเลข14ไปดึงไหล่นะครับอาจารย์บอกไปดึงไหล่ ไล่กันเลยครับมาแจ้งโต๊ะก่อนนะครับจะเปลี่ยนตัวเสื้อเข้าในกางเกงนะครับ เสื้อเข้าในกางเกงนะครับ นักกีฬาเสื้อเข้าในกางเกงนะครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์มาเป่าให้เรายังเอาเสื้อเข้าในกางเกงครับเดี๋ยวให้อาจารย์เอาเสื้อออกนอกกางเกงบ้างนะครับ เอาไปลงครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับนั่งไปก่อนฮะ ปึ๊บมาครับวงนอก3คะแนนอ๋อ2ครับลูกนี้ไม่ลงครับ บอลเด้งออกไปเองครับอ้าวเปลี่ยนตัวครับ อยากจะ เพลินครับ ผมว่าแพมผมเรื่อยๆครับ อยากมาครับส่งผู้เล่นเซนเตอร์ลงมาแล้วครับอันนี้แอมวายแก้เกมครับ โค้ชเสือสั่งผู้เล่นเซนเตอร์ตัวใหม่ลงมาครับเพื่อมาหวังพิชิตวงใน ทางวันออนวันสู้ด้วยบาสวงนอกครับ ตัวข้ามบอลดีอยู่ครับโอ้โหนี่ครับหมายเลข15ก็มาใหม่ครับ เพิ่งลงมาครับยังไม่ได้วอร์มด้วย เดี๋ยวยืดเส้นก่อนครับ โดนตัดได้เอาแล้วครับไปแล้วครับไอแอมวายยังไง เอาหาเพื่อนจ่ายไม่ได้ครับปึ๊บโยกหลายทีครับ โอ้เช็ดแป้นลงไปครับหมายเลข8ยังไงครับโดนเกือบโดนตัดบอลได้ครับ ลงมาหมายเลข7ครับของทางวันออนวัน พยายามจะไปเองครับไปไม่ได้ครับโอ้โหชัดเจนครับลูกนี้ หมายเลข9นะครับของทางวันแอมวายนะครับ MVI นะครับไปทำฟาวล์ เสื้อเบอร์9กางเกงเบอร์8นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะงงนะ ไต่แป้นไม่ลงลูกนี้อึดโอ้ยปัดไปไม่ลงครับ อามไว้ครับโอ้โดนตัดบอลอีกแล้วครับออกบอลเสียครับลูกนี้เอ้าเสียเหมือนกันไหมโอ้เก็บได้ครับ ยังไม่ให้เพื่อนครับโยกเองอยู่ โดนเขี่ยอีกแล้วครับ หมายเลข8นะครับทางอัมวายไปทำฟาวล์ เปลี่ยนตัวครับทางวันวัน101ไปนะครับเป็นร้านขายจักรยานใช่ไหมครับร้าน อ้าวไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ อ้าวฟาวล์เหรอครับ อ๋อ <laughs> บอลออกครับ